สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องของวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด เนาะมื้อนี้แม่เพนกะจะมีแนวทางฮานอยของสี่เซียนให้มาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของสี่เซียนนี่ค่ะแม่เพ็ญก็ฝาก เอฟ ซี ทางช่องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเด้อเนาะฝากช่องน้อยๆนี้ไว้กับ เอฟ ซี ทางช่อง และเซียนทุกๆเซียนอาจารย์ทุกๆอาจารย์นะคะเนาะอ่ะแม่เพ็ญก็ขอเวลาแหน่จักนาทีสองนาทีนะคะ ขอโฆษณาขายของแน่เนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะมาเบิ่งค่ะ ผู้ใดที่สนใจจะสั่งจองบูชานะเออเออขอโทษหลายๆ จะสั่งจองอ่าน้ำมัน สิบสอง บีออยพัทนะคะ สารสกัดเย็นจากผลไม้หลายๆชนิด น้ำมันตาปลา น้ำมันงาดำเนาะค่ะ ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องสายตา ฝ้าฟาง ตาเคืองเนาะค่ะ ก็เอาไปใช้เด้อค่ะ มันดีอีหลีเนาะ หลายๆคนสั่งไปแล้วก็จะก็สั่งมาอีกจังซี่นะเนาะอ่ะห้าร้อยบาทมีหกสิบเม็ดนะคะ เอฟ ซี แล้วก็นี่ค่ะฝากด้วยเนาะแล้วก็แคลเซียมหนึ่งกระปุกมีหกสิบเม็ดเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดนี่มีอาการปวดหลายๆเนี่ยก็จะกินครั้งละสองเม็ดเนาะเช้าเย็นนี่ค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ปวดหลายปวดเล็กๆน้อยๆก็บรรเทาก็จะครั้งละเม็ดนะคะ เช้าเย็นเด้อจ้ะเนาะนี่ค่ะแคลเซียมยาบำรุงกระดูกค่ะเนาะห้าร้อยบาทมีหกสิบเม็ดเช่นกันค่ะ แล้วก็ครีมนะคะครีมหนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อย บาท ชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำให้ใช้ชุดสบู่สีส้มนี่ค่ะ เอฟ ซี เนาะแล้วก็ผู้ใดที่บ่มีสิวบ่มีฝ้าแม่เพ็ญแนะนำให้ใช้สบู่ชุดสบู่สีขาวนะคะ จะทำให้หน้าเด็กนุ่มนวลดูอ่อนกว่าวัยเนาะนี่ค่ะเพราะว่าสบู่สีขาวเป็นสบู่นมข้าวนะคะเฮ็ดให้ผิวหน้าชุ่มชื่นแล้วก็ฉ่ำวาวเนาะส่วนสบู่สีส้มจะแก้ฝ้ากระจุดด่างดำแล้วค่อยปรับสภาพผิวของเราเนาะหนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อย บาท ช่วงนี้บ่ได้แค่หนึ่งชุดอย่างเดียวเนาะค่ะ มีแถมสบู่ไปอีกหนึ่งก้อนนะคะ สบู่ส้มเด้อจ้ะเนาะผู้ใดที่ว่าจะสั่งสบู่สีส้มนี่นะ ถ้าสั่งหนึ่งก้อนหรือสองก้อนคิดก้อนละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ถ้าผู้ใดสั่งห้าก้อนขึ้นไปคิดก้อนละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะไซส์อัพสะอาดหมดจดเนาะค่ะกลิ่นหอมค่ะ เอฟ ซี สบู่ส้มค่ะ อ่ะฝากด้วยสินค้าแต่ละตัวผ่านอย.หมดแล้วนะคะ เอฟ ซี แม่เพ่นถึงคอยมาแนะนำให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะใช้ดีแล้วค่อยมาบอกต่อนะคะถ้าบ่ดีก็บ่บอกต่อดอกค่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะอ่ะมาเบิ่งค่ะ ได้สินค้าไปแล้วค่ะ เอฟ ซี มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ สิบเก้ากันต่อเลยเนาะแต่ว่ากลับมาทวนคืนผลงานของแต่ละเซียนก่อนเมื่อวานนี้ว่าออกมาดีส่ำใดอ่ามาเบิ่งค่ะผลฮานอยเมื่อวานนี้บนออกที่สองเก้าเจ็ดล่างออกเก้าศูนย์นะคะฮานอยปกติบนออกที่สี่เก้าเจ็ดล่างออกเจ็ดสามส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกแปดศูนย์สามล่างออกสามห้านะคะ เอฟ ซี มาเบิ่งของเซียนโคราชนะคะเซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดแปดกับเก้าเนาะตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองจับคู่ก็เข้าชุดรองก็คือเก้าศูนย์ตรงๆล่างของนอยพิเศษเนาะของเซียนโคราชก็เข้าหนึ่งนอยนะคะส่วนส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้มาหนึ่งกับสองหลุดนะคะ เอฟ ซี หลุดแล้วนะคะของเซียนเชียงใหม่บ่เขาวิ่งลูดกับบ่เขาจับคู่ก็บ่เขาเนาะหลังจากเขามาหลายมือหลายวันติดต่อกันแล้วเมื่อวานนี้หลุดค่ะแล้วก็มาเบิ่งของเซียนอุดรให้หนึ่งมาตัวเดียวก็หลุดนะคะหนึ่งไม่มาเลยนะเมื่อวานนี้หนึ่งบ่มีจักตัวเลยค่ะอ่ะสู่ตัวค่ะ เอฟ ซี ส่วนของพี่พหัสให้สองกับสี่ก็หลุดเหมือนกันเนาะค่ะบอเข่าค่ะเนาะโอ้หลุดทั้งสามสำนักเลยตัวนี้เอาบ่เป็นหยังค่ะ เอฟ ซี มือนี้แก้มือใหม่เด้อเนาะค่ะขอให้แตกบนแตกล่างค่ะเมื่อวานนี้หลุดแล้ววันนี้ขอให้เข้านะคะเนาะอ่ะมาเอาตัวเลขวันที่สิบเก้ากันต่อเลยค่ะวันนี้ของพี่พหัสก็ให้วิ่งลูดที่สามกับหนึ่งนะคะตัววิ่งตัวลูดก็เน้นให้ที่สามรองหนึ่งจับคู่ให้สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่แล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดชุดเน้นก็จะเป็นสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองและสามสี่นะคะส่วนเมื่อวานนี้หลุดนะคะของพี่ประหัสหลุดค่ะบอเขาวิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดเนาะวันนี้แก้มือใหม่ค่ะให้เน้นสามรองหนึ่งเนาะชุดเน้นก็จะเป็นสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ชุดรองหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่และหนึ่งเจ็ดนะคะ ได้แล้วเนาะของพี่ประหัตไปต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้เซียนอุดรให้มาเจ็ดกับสี่วิ่งลูดเน้นที่เจ็ดรองสี่จับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก และสี่แปดวันนี้เน้นที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก และเจ็ดแปดนะคะ ส่วนผลงานเมื่อวานนี้บอเข่าเนาะค่ะของเซียนอุดรก็หลุดค่ะหนึ่งตัวเดียวบอมาจักน้อยเลยเนาะ อ่ะ วันนี้แก้มือใหม่ค่ะ ให้เน้นเจ็ดรองสี่นะคะตัววิ่งตัวลูดชุดเน้นจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปดชุดรองสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกและสี่แปด มาแคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรและพี่มหัดนะคะฮานอยวันที่ สิบเก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดมือนี้เนาะ แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวจะพาไปต่อเมื่อวานนี้รุดมื้อนี้ขอให้ปังเด้อเนาะค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี จะได้มีกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนรัวๆจ้า ไปต่อเนาะค่ะ เอฟ ซี มาต่อที่ของเซียนโคราชกันเลยวันนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งรูดที่สองกับสามนะคะเน้นที่สองรองสามเนาะตัววิ่งตัวรูดค่ะ จับคู่ที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองเก้าแล้วก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่และสามเก้านะคะชุดเน้นก็จะเป็นสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามและสองเก้านะคะ นี่ค่ะ ส่วนของเมื่อวานนี้เซียนโคราชทำผลงานออกมาได้ หนึ่งนอยเนาะค่ะเข้าชุดรองเนาะค่ะตัวเน้นก็เข้าเอ่อตัววิ่งตัวรูดก็เข้าตัวรอง ส่วนตัวจับคู่ก็เข้าชุดรองก็คือเก้าศูนย์ตรงๆล่างของนอยพิเศษทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้เน้นสองรองสาม จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองเก้าสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่และสามเก้าตัวรองเนาะ ตัวเน้นสี่คู่ตัวรองสี่คู่ค่ะ ไปต่อที่ของเซียนเชียงใหม่วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดเก้ากับแปดนะคะเน้นที่เก้ารองแปด จับคู่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่เนาะเน้นให้เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามและเก้าสี่นะคะส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนเชียงใหม่ให้หนึ่งกับสองก็หลุดนะคะหลุดสามสำนักเลยเนาะเมื่อวานนี้เนาะทั้งวิ่งทั้งลูดและจับคู่ วันนี้เอาใหม่ค่ะเซียนเชียงใหม่ก็ให้เน้นที่เก้ารองแปดนะคะ ชุดเน้นอ่าชุดจับคู่ก็เน้นที่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม และ เก้าสี่ ชุดรองก็จะเป็น แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม และ แปดสี่ นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ได้แล้วเนาะของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอค่ะ ได้ครบจบทั้งสี่เซียนแล้วเนาะคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปตามเอาตัวเลขฮานอยของสุดใจพารวย เขาฝากมา แล้วก็ตาปากน้ำโพอาจารย์สวัยเนาะ แม่ลิ้วพ่อเกลียงนะคะหกสำนักค่ะคลิปต่อไปเนาะอ่ะแม่เพ็ญอย่าลืม ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยเนาะ คลิปนี้แม่เพนก็ขอให้ทุกคนโชคหมานปังๆกันเด้อ สวัสดีค่ะ